สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้าวเหนียวมูนแบบง่ายๆอร่อยๆทานกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะนำข้าวสารเหนียว500กรัมไปแช่น้ำให้นิ่ม 4-5 ชั่วโมง แช่ครบเวลาแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นจะนำมานึ่งในซึ้งที่รองด้วยผ้าขาวบาง ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับข้าวเหนียวของเรานึ่งใกล้จะสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไป 350 ml น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนเพื่อให้กะทิของเรามีไอร้อนขึ้นมาค่ะ ค่ะสำหรับกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ค่ะสำหรับข้าวของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวมาเทใส่ชามผสม ต่อไปก็จะนำน้ำกะทิร้อนๆใส่ลงไปค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้ข้าวของเราเหนียวนุ่มทั้งวันนะคะ ข้าวต้องร้อนน้ำกะทิต้องร้อน ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสำหรับขั้นตอนนี้เรียกว่าการมูนข้าวเหนียวนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักข้าวเป็นเวลา 10 นาทีเพื่อให้ข้าวดูดซึมเอาน้ำกะทิเข้าไปค่ะ ข้าวพักครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ปิดฝาหม้อ พักข้าวต่ออีก 10 นาทีค่ะ สำหรับข้าวเหนียวมูนของเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูลักษณะเนื้อข้าวค่ะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใส่ในเมนูต่างๆที่เราชื่นชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวมะม่วงสำหรับวันนี้ก็จะนำข้าวเหนียวมูนไปทำข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ง่ายๆ อร่อยๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ